พระธรรมสดุดี บทที่หนึ่งร้อยเจ็ด จงขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยให้พ้นจากความลำบาก จงขอบพระคุณพระยาเวห์ เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้ผู้ที่พระยาเวห์ทรงไถ่ไว้แล้วกล่าวดังนั้นเถิด คือผู้ที่ทรงไถ่ไว้จากมือของคู่อริ และทรงรวบรวมเข้ามาจากแผ่นดินทั้งหลาย จากตะวันออกและจากตะวันตก จากเหนือและจากใต้ บ้างก็พเนจรอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ในที่แห้งแล้ง หาไม่พบทางที่จะเข้านครซึ่งพอจะอาศัยได้ หิวโหยและกระหาย จิตใจพวกเขาก็อ่อนระอาอยู่ภายใน เมื่อมีความทุกข์ลำบาก เขาทั้งหลายได้ร้องทูลพระยาเวห์ แล้วพระองค์ทรงช่วยกู้เขาให้พ้นจากความทุกข์ใจ พระองค์ทรงนำเขาทั้งหลายไปในทางตรง จนเขามาถึงนครซึ่งพอจะอาศัยได้ ให้เขาทั้งหลายขอบพระคุณพระยาเวห์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงให้ผู้ที่กระหายได้อิ่มเอม และผู้ที่หิว พระองค์ทรงให้เขาหนำใจด้วยของดี